โอเคครับ เรื่องถัดไปนะครับก็คือเรื่อง DNA ทีนี้เรื่อง DNA มันก็จะมีความคล้ายๆกับเรื่องที่แล้ว เรื่อง ก็คือเรื่อง inheritance เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนส่วนขยายของเรื่องเมื่อกี้ ทีนี้ ส่วนสำคัญของเรื่องที่ผ่านมาก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็คือการคำนวณใช่ไหมแต่ทีนี้พอเรามาพูดเจาะไปในเรื่องของ สารพันธุกรรม เราก็จะต้องมีบททฤษฎีมากขึ้นเทียบกับเรื่องที่ผ่านมานะ เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาก็จะเน้นคำนวณนิดนึง โอเค เรื่อง DNA อย่างแรกก็คือ 5.1 เขาก็เขียนว่า understand that A the genome is the entire genetic material of an organism แล้วก็ B chromosome contain DNA A เนี่ยเรา A เนี่ยเป็นอะไรที่เพิ่มมาก็คือ ศัพท์ที่เพิ่มมาอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า genome genome เนี่ยคืออะไร genome ก็คือgenetic material หรือว่า DNA ทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตหนึ่งๆทีนี้ สาเหตุที่เขาใช้คำว่า genome ก็คือเขาต้องการจะอธิบายว่าการจะศึกษา ข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดเลยของสิ่งมีชีวิต มันก็ จะเป็นข้อมูลที่ใหญ่มากเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็เลยต้องเรียกว่าเป็น whole genome อะไรเงี้ย สมมุติว่าเราจะศึกษา whole genome ของสิ่งมีชีวิต แบคทีเรียชนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการศึกษา จีโนมทั้งหมด ข้อมูลพันธุกรรมทั้งหมดเลยของแบคทีเรียชนิดนั้นๆ อันนี้ก็เป็นเหมือนศัพท์ที่เพิ่มเข้ามาเฉยๆ ถัดมาคือ B chromosomes contain DNA อันนี้เป็นอะไรที่เรารู้อยู่แล้ว เพราะว่า อย่างที่บอกว่า BMAT เขาก็ไม่ได้ต้องการให้เราเข้าใจอะไรลึกซึ้งถึงขนาดนั้น เขาแค่ต้องการจะบอกว่าไอ้โครโมโซมที่ มันเกิดจาก DNA ที่มาขดขดขดพันพันกับโปรตีนหลาย ๆ ชนิดจนเกิดมากลายเป็นเส้นใยโครโมโซม รูปที่มาให้ก็จะเป็นเหมือน อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยว่า อ๋อ DNA คู่ ที่เป็นเกลียวๆเนี่ย มันก็จะมาพันกับไอสิ่งที่เรียกว่าฮิสโตนโปรตีนจนเกิดเป็น structure เกิดเป็นโครงสร้างที่เราเรียกว่านิวคลีโอโซม แล้วมันก็จะพันออกมาจนท้ายที่สุดจะได้กลายเป็นโครโมโซมแท่งหนึ่ง ทีนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจมาตั้งแต่บทที่ 4 แล้ว ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือรายละเอียดปลีกย่อยของ DNA แต่ละรูปแบบ ก็คือ 5.2 describe the structure of DNA A บอกว่า know that DNA is a polymer made up of two strands forming a double helix อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า DNA มันเป็นสายคู่ คือมันเป็นเกลียว เกิดจาก 2 เส้น อย่างตัวอย่างสมมุติถ้าจะให้ลองวาดให้ชัดๆ ก็คือ เส้นแรกจะเป็นสีเขียว ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่มาพันก็คือเส้น สีส้ม อันนี้ก็คือเพื่อเห็นภาพชัดๆ ทีนี้พอเข้าใจนะว่า เจ้าตัว DNA เนี่ยมันประกอบกันเป็น2เส้นที่เรียกว่า double helix helix ก็แปลว่าเกลียวถูกไหม สิ่งถัดมาที่ต้องรู้ก็คือ DNA ประกอบขึ้น เป็น สารเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าโพลิเมอร์ คือมันประกอบขึ้นจากส่วนประกอบคล้ายๆกันเล็กๆเอามาต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งไอตัวประกอบเล็กๆแต่ละอันก็คือโมโนเมอร์โพลิเมอร์เนี่ยประกอบขึ้นมาจากโมโนเมอร์ ทีนี้โมโนเมอร์หนึ่งอันของ DNA เราเรียกมันว่านิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์มัน ประกอบด้วย3อย่างง่ายๆนิวคลีโอไทด์1อัน ก็จะมี เบส น้ำตาลแล้วก็ฟอสเฟต ถ้าเราลองดูรูป ที่ชัดๆนิดนึง ก็คือรูปนี้ก็ได้ เราจะเห็นว่าอันนี้คือ ตัวอย่างของเบสที่มัน ฝั่งนี้จะมีเบส1ตัวใช่ไหมแล้วก็ฝั่งนี้เบสอีก1ตัวมันคือการเข้ามาจับคู่กันของเบส2ชนิดแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเรากลับมาที่โมโนเมอร์ก่อนโมโนเมอร์อันหนึ่งของ DNA ซึ่งเรียกว่านิวคลีโอไทด์เนี่ยประกอบด้วย เบสน้ำตาลกับฟอสเฟต อันนี้คือ สมมติอันนี้คือน้ำตาล แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบส แล้วตรงนี้เอ้ยขอโทษให้ฝั่งนี้เป็นฟอสเฟตแล้วกัน ฟอสเฟต แล้วฝั่งนี้เป็นเบส สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอตัว อันนี้หนึ่งอันอ่ะคือนิวคลีโอไทด์หนึ่งอันมันก็จะไปต่อกับนิวคลีโอไทด์ตัวอื่น ไปเรื่อยๆอย่างนี้ อันนี้คือโครงสร้างคร่าวๆนะใครสนใจก็ลองไป search หารูปดูได้ มันก็จะต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆจนมันกลายมาเป็น หนึ่งเส้นอย่างเช่นสมมุติเป็นเส้นสีส้มเส้นหนึ่ง แล้วมันจะเอาส่วนที่เป็นเบส เนี่ย เอาไปเชื่อมกับเบสอีกฝั่งหนึ่ง คือเบสของฝั่งสีเขียว เดี๋ยวขออนุญาต ลบ วิธีการที่มันจะเอาเบสมาเชื่อมกันมันจะต้องเป็นเบสที่เรียกว่า complementary pair of base หรือภาษาไทยเรียกว่าเบสคู่สม คือมันจะไม่ใช่ว่า เบสชนิดไหนก็ได้เอามาจับกันแต่ว่า2 DNA 2เส้นเนี่ยมันมีความสอดคล้องกันอยู่ก็คือ มันจะมีเบสทั้งหมด4ชนิด อะดีนีน ไทมีน กวานีน แล้วก็ไซโตซีน เบส อะดีนีนจะต้องจับกับเบส ไทมีนเท่านั้น ส่วนเบสกวานีนก็จะจับกับไซโตซีนเท่านั้น A จะจับกับ T แล้ว G จะจับกับ C ลองดูภาพตรงนี้นะเราจะเห็นว่า เบส ไทมีนเนี่ยตัว T จับกับอะดีนีนไหม เบสไซโตซีนจับกับเบสกวานีน อันนี้คือ ลักษณะการจับ ที่ถูกต้อง ส่วนไอ anomalous base pairing arrangement อันนี้เราไม่ต้องสนใจ เพราะว่ามันก็จะไม่ได้ออกในข้อสอบ BMAT โอเคนะ ทีนี้ ถามว่า แล้ว ทำไมมันต้องอยู่กันเป็นคู่ สาเหตุก็คือความเป็นจริงแล้วเวลาDNA ที่มันพันเกลียวกันอยู่เนี่ย เวลาเราจะเอามาใช้มันจะมี การจำลองตัวเอง คือการเพิ่มจำนวนขึ้นมาของ ไอตัว DNA อย่างนี้ เพื่อจะเอาไปใช้อะไรต่อก็ว่าไป เราก็เลยต้องมีการทำมาให้มันเป็นคู่เพื่อให้มันมีการเหมือน จำลองตัวเองเพิ่มได้ หรือว่า ถอดรหัสจากเบสเหล่านี้ออกมาเพิ่มได้ ก็ว่ากันไปในขั้นตอนต่อไป แต่ว่าลักษณะคร่าวๆที่ให้เราต้องรู้ก่อนก็คือ โอเค DNA ประกอบขึ้นจาก นิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์ก็คือเบส น้ำตาลและฟอสเฟต ส่วนเบสที่เกิดที่ เป็นส่วนประกอบของนิวคลีโอไทด์ก็จะจับคู่กันได้อย่างเฉพาะเจาะจง คือเบส อะดีนีนก็จะจับกับไทมีน ส่วนเบสกวานีนก็จะจับกับไซโตซีน อันนี้คือรูปแบบคร่าวๆของ DNA โอเคนะ แต่ว่า เพื่อให้รู้เรื่องมากกว่านี้ เราอาจจะต้องเพิ่มไปนิดนึงว่าไอ้น้ำตาล นี้นะ สมมุติน้ำตาล ที่มันจับกัน กับเบสอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าให้ไอ้กลมๆจุดๆนี้คือฟอสเฟตที่มัน จะทำหน้าที่ต่อกับน้ำตาลตัวถัดๆไป แล้วให้สีส้มเป็นเบสตามสมมุติ และนี่ก็คืออีกฝั่ง มันจะจับกันแบบกลับหัวกลับหาง ดูดีๆนะ คือ น้ำตาลเนี่ย มันจะเหมือนหันลงด้านหนึ่งหันขึ้นด้านหนึ่งกลับหัวกัน โอเค อันนี้ก็เป็นเหมือน วิธีดูคร่าวๆก่อน เพราะว่าถ้าเราเรียน จากหลักสูตรของภาคไทยมาเราจะเห็นว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคล้ายๆการนับฝั่งว่าฝั่ง 5 prime สมมุติ 5 prime 3 prime ก็คือ ตัวคาร์บอนตัวที่เท่าไหร่ที่โผล่พ้นออกมาอะไรเงี้ยเป็นวิธีการนับหรือวิธีการเรียกชื่อฝั่งแต่ละฝั่ง พอมันกลับด้านกันฝั่งนี้มันก็จะเป็น 5 หรือ 3 นี้แต่ว่ามันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกทีหนึ่งแต่สิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมสำหรับ BMAT ก็คือ อย่างที่บอกไปว่าคู่ A จะจับกับ T C จะจับกับ G ไอตัวเบสที่จะมาจับคู่กันมันจะจับกันด้วยพันธะที่เรียกว่าพันธะไฮโดรเจน สมมุติอันนี้ A จับ T ใช่ไหม พันธะไฮโดรเจนที่เกิดระหว่าง A กับ T จะมี 2 พันธะ ส่วนพันธะไฮโดรเจนที่เกิดจาก G กับ C มันจะจับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน3พันธะ อันเนี้ยคือเป็นเหมือนอีก point หนึ่งที่ต้องจำเอาไว้ โอเคนะ ถัดมาเรื่อง DNA โดยคร่าวๆแล้วเราแค่ต้องรู้โครงสร้างประมาณนี้ว่า อ๋อ มันเกิดจากDNA สายหนึ่งซึ่งเป็นโพลิเมอร์ มันเกิดจากโมโนเมอร์ที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์อันนึงประกอบด้วยเบสน้ำตาลฟอสเฟต น้ำตาลกับฟอสเฟตก็จะกลายเป็นเหมือนกระดูกสันหลัง นึกภาพง่ายๆ คือคล้ายๆกระดูกสันหลังของ DNA หนึ่งเส้น ส่วนเบสมันก็จะเป็นทำหน้าที่จับกันเป็นเหมือนขั้นบันได คือDNA สองเส้นที่มาเจอกันเนี่ยมันจะจับกันด้วยเบสสองอันถูกไหมคือ A จะจับกับ T G จะจับกับ C ด้วยพันธะไฮโดรเจน อันนี้คือหลักที่ต้องเข้าใจในเรื่องโครงสร้างของ DNA โดยคร่าวๆประมาณนี้ ถัดมาคือ protein synthesis protein synthesis เนี่ยมันเหมือนเป็นการนำข้อมูลพันธุกรรมที่เราได้จากการสร้าง DNA เนี่ยเอาไปแปลผลออกมา ให้เกิดมาเป็นเหมือนสารอินทรีย์ชนิดใหม่ก็คือโปรตีน ทีนี้ขั้นตอนก่อนที่มันจะมาเป็นอันนั้นนะเราจะต้องเข้าใจพื้นฐานคร่าวๆก่อนว่า 1 ข้อ A บอกว่า know and understand that genes carry the code for proteins ก็คือตัวยีนเนี่ยหรือว่าข้อมูลใน DNA เนี่ยมันบรรจุรหัสก็คือรหัสของเบสนี่แหละที่จะสามารถถูกเอามาแปลให้กลายเป็นการสังเคราะห์โปรตีนต่อไปได้ ข้อ B บอกว่า know and understand that the genetic code is read as triplets and that each triplet codes for an amino acid คืออันเนี้ยอยากให้เราต้องแยกแยะความคิดนิดนึง คือเราเรียนหลักสูตรไทยมาเนี่ยหลายๆคนจะเคยได้ยินว่า DNA มันจะต้องถูกเอามา transcript translate ใช่ไหม เปลี่ยนเป็น mRNA เพื่อไปแปลผลในไรโบโซม แล้วก็ออกมาเป็นกรด amino acid แต่ทีนี้ BMAT เขาค่อนข้างจะ simplify หรือว่าแบบทำให้ไอ้เนื้อหาพวกนี้มันย่อยลงมานิดนึง คือเขาแค่พูดเฉยๆเลยว่าไอ้ข้อมูลเบส DNA เนี่ยมันจะสามารถถูกแปลออกมาเป็นกรด amino acid ได้ ทีนี้เราอาจจะต้องแยกแยะนิดนึงนะ เวลาเราอ่านเราจะต้องคิดดูว่า อ๋อ มันเป็นเหมือนเวอร์ชันที่ง่ายกว่า คือเขาใช้คำให้มันง่ายนิดนึงก็คือ เอาตามที่เขาบอกนะ ก็คือ ไอ้เจ้าตัวเบสในกรดไอ้ใน DNA เนี่ย มันจะถูกอ่านทีละ3ตัว ตรงนี้ 1ทีละ3ซึ่ง3อันเนี้ยเรียกรวมกันว่าเป็น triplet อันนึง แล้วไอ้3อันนี้เวลาอ่านมันจะ ถูกเอามาผ่านกระบวนการต่างๆ ซึ่งเราขอไม่พูดถึงในณที่นี้ถ้าสงสัยก็คือลองดูในรูปได้ มันจะเอาทีละ3ตัวของ เบสเนี่ยแปลออกมาเป็นกรดอะมิโน1ชนิด โอเคนะ ทีนี้กรดอะมิโนแต่ละชนิดเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันไปตามรหัสที่มันอ่านได้ แล้วกรดอะมิโนมันก็จะมาต่อกันในภายหลัง เพื่อที่จะฟอร์มกันกลายเป็นเหมือน โครงสร้างของโปรตีนที่ใหญ่ขึ้นต่อไป ทีนี้เรา จะรู้ได้ไงล่ะว่าเบสตัวไหนมันจะกลายเป็นโปรตีนอะไร มันจะกลายเป็น amino acid อะไร ความเป็นจริงคือมันจะมีตาราง ซึ่ง BMAT เขาก็ให้มานะในเนื้อหาของเขา แต่ว่าเขาจะไม่ให้ได้ เขาไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องมานั่งท่องหรืออะไร แค่เราจะต้องรู้คร่าวๆว่า อ๋อ วิธีอ่านคือมันจะมีตารางอยู่ ตัวอย่างเช่น สมมุติบอกว่าเบส AGG ก็จะสามารถ แปลผลออกมาท้ายที่สุดแล้วมันจะออกมาเป็นกรด amino acid ที่เรียกว่าอาร์จินีน อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะ หรือว่าเบสTCG ท้ายที่สุดแล้วพออ่านออกมามันจะได้กรดอะมิโนที่เรียกว่าเซรีน แล้วมันก็จะ มีอีกหลายสิบตัวเลยต่อมาเรื่อยๆ ทีนี้เราก็ ไม่ต้องจำแค่รู้ไว้ก็พอว่ามันจะสามารถตีความออกมาแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นสมมุติว่า มี สายเบสเนี่ยทั้งหมด 12 เบส สมมุติเราจะแปลออกมาได้กรดอะมิโนกี่ชนิด เราก็ต้องนั่งคิดดูแล้วว่า อ๋อ กรดอะมิโน1อันเกิดจาก triplet 1 triplet ซึ่ง1 triplet ก็คือ3เบส ถ้าให้มา 12 base pair ก็จะต้องสามารถแปลออกมาเป็นกรดอะมิโนได้ทั้งหมด ก็จะเป็น 12 หารด้วย3 ถูกไหม ก็คือตอน1 triplet ก็จะกลายเป็น4 amino acid อันนี้คือ ความเข้าใจโดยคร่าวๆที่ BMAT ต้องการแค่นี้เลยว่า ให้เข้าใจว่า อ๋อ protein synthesis เนี่ยมันเกิดจากการสร้างกรด amino acid โดยการอ่านข้อมูลตามลำดับเบสของ DNA อันนี้คือ basic ที่สุดแล้วที่เขาต้องการแค่นี้แหละ BMAT เขาไม่ต้องการให้เราเข้าใจ mRNA อะไรพวกนั้นนะ มัน ลึกกว่านั้นไปอีกหน่อยนึง ข้อ C บอกว่า understand that protein synthesis involves the production of proteins from the amino acid อันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ากรด amino acid ตัวหนึ่งมันเป็นแค่เหมือน โมโนเมอร์อันหนึ่งของโปรตีนใหญ่ๆ ทีนี้กรดอะมิโนเนี่ยมันก็จะต้องเอามาประกอบรูปประกอบร่างกันหลายๆชนิดรวมๆกันมันก็จะกลายเป็นโปรตีนที่มีความซับซ้อนขึ้นมาเท่านี้เองนะ ถัดมาคือ B5.4 เรื่องถัดไปและก็คือเรื่องของ mutation เรื่องนี้ ไม่มีอะไรมากคือ คือ BMAT เขาไม่ต้องการให้เราเข้าใจละเอียดอะไรมากเหมือนกัน เขาแค่ต้องการจะบอกว่าการ mutation เนี่ยมันเกิดได้ในระดับ molecular หรือมันคือเกิดได้ในระดับที่เป็นระดับของ DNA ของคู่เบสที่ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในการสมมติมีความผิดพลาดในการอ่านรหัส หรือมีความผิดพลาดในการคัดลอกรหัส มันจะทำให้การแปลผลออกมา แล้วก็การแสดงออกของพันธุกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนไป ทีนี้ถามว่าเราจำเป็นไหมจะต้องเข้าใจว่ามันมีกี่วิธีในการ mutation มันจะมีโครงสร้างอะไรเกี่ยวข้องบ้างในการ mutation อันนี้มันอาจจะลึกไปนิดนึง mutation เขาแค่ต้องการจะเหมือนให้นิยามให้คำจำกัดความคร่าวๆเฉยๆว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกคือเขาก็จะบอกว่าสมมุติว่า mutation ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนที่จะไปฟอร์มกันกลายเป็นเอนไซม์สมมุตินะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเอนไซม์เนี่ยมันคือโปรตีนใช่ไหมมันคือโครงสร้างหนึ่งของโปรตีนแต่ละชนิด แล้วสมมุติว่าไอ้กรดอะมิโนที่แปลออกมา แล้วมีความผิดพลาดคือเกิดการ mutate หรือว่าการกลายพันธุ์เนี่ย มันก็อาจจะทำให้รูปร่างของเอนไซม์ที่เกิดขึ้น มันผิดแปลกออกไปจากเดิมได้ แล้วมันก็อาจจะฟังก์ชันไม่เหมือนเดิม อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่เขายก หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการแปลบางครั้งความผิดพลาดอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้ อย่างเงี้ยเสริมไปนิดนึงคือเขาเรียกว่า silent mutation ก็คือเกิดการผิดพลาดของคู่เบส แต่ว่าบังเอิญคู่เบสที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันอ่านได้เหมือนเดิม เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีคู่เบสบางตัวที่ triplet สองอันเขียนไม่เหมือนกัน แต่ว่าแปลออกมาได้กรดอะมิโนชนิดเดียวกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น mutation ที่ไม่เกิดอะไร สิ่งที่ออกมาสมมุติเป็นเอนไซม์ก็จะยังฟังก์ชันเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิด mutation ที่ส่งผลให้กรด amino acid ที่อ่านออกมาผิดพลาดหรือว่าเปลี่ยนแปลงไป ผลที่ได้ก็อาจจะทำให้เอนไซม์มันเป็น non functional ใช่ไหมก็คือใช้งานไม่ได้หรือว่าโปรตีนนั้นๆผิดพลาดไป ซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือมันอาจจะส่งผลต่อการแสดงออกทางพันธุกรรม หรือว่าลักษณะภายนอกคือฟีโนไทป์ของสิ่งมีชีวิตหนึ่งๆได้ ตัวอย่างหนึ่งที่ BMAT ให้มาก็คือดอกไม้ ซึ่งจริงๆต้องเป็นดอกสีแดงสมมติ หรือเป็นดอกสีชมพู แต่อยู่ดีๆ มีครึ่งหนึ่งของดอก mutation mutate ไปมีการแปลผลทางพันธุกรรมผิดพลาดไปกลายเป็นว่าครึ่งฝั่งนั้นน่ะ ดอกกลายเป็นสีขาวๆนวลๆแสดงว่ามันต้องเกิด gene mutation อะไรสักอย่างที่ทำให้ การแสดงออกของสีดอกหรือว่าสี กลีบดอกเปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็นเหมือนตัวอย่างของ mutation เฉยๆ อย่างที่ข้อ B บอกว่า no that most mutation have no effect on the phenotype คือ มันก็เปลี่ยนแค่คู่เบสมันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลอะไร ต่อลักษณะภายนอกหรือ some will have a small effect คืออาจจะส่งผลเล็กน้อย while occasionally others will determine the phenotype คือบางอย่างอาจจะส่งผลต่อลักษณะภายนอกอย่างชัดเจนเลยก็ได้ อันนี้คือ เนื้อเรื่องคร่าวๆทั้งหมดของเรื่อง DNA ทีเนี้ยอยากจะบอกไว้ก่อนจบคลิปว่า เราต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงว่า เนื้อหาใน BMAT มันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะกับหลักสูตรไทยใช่ไหมบางคนอาจคิดว่าเอ้ยมันใช่หรอมันเนื้อหามันไม่เหมือนที่เราเรียนมาอะไรเงี้ยคือเราต้องเข้าใจว่าเขาเอามา simplify ให้มันง่ายขึ้น เราก็พยายามทำความเข้าใจใน logic ของเขาไป แล้วก็อีกอย่างก็คือ เรื่อง DNA ก็จะเน้นที่การเข้าใจมากกว่า ในขณะที่เรื่อง ที่ผ่านมาคือเรื่อง inheritance ก็อยากให้ ฝึกคิดเลขใช้โจทย์คำนวณบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ทำทั้งสอง part นี้ได้ง่ายไม่เป็นปัญหาอะไรครับ